หลักการของวิถีพุทธที่โรงเรียนดำเนินการก็คือการบูรณาการหลักไตรสิกขาก็คือศีลสมาธิปัญญาเนี่ยลงสู่ตัวเด็ก คุณครูจะต้องตอบให้ได้ว่าเด็กได้ศีลเนี่ยอะไรศีลคือพฤติกรรมที่พึงประสงค์นะครับ สมาธิก็คือเรื่องของจิตใจเนี่ยเด็กได้อะไรแล้วก็ปัญญาคือองค์ความรู้เด็กได้อะไรจากกิจกรรมที่ทำนะครับทุกอย่างรวมทั้งการเรียนการสอนด้วยนะครับ
ทุกเช้า กิจกรรมหน้าเสาธงเป็นการนำเสนอข่าวและร่วมกันวิเคราะห์ เพื่อเชื่อมโยงการเรียนรู้เรื่องศีลพื้นฐาน 5 ข้อ โดยแต่ละวันจะมุ่งเน้นศีลวันละ 1 ข้อ อย่างวันนี้เป็นวันจันทร์ เน้นศีลข้อ 1 เด็กนำข่าวการทำร้ายครูที่ภาคใต้มาเล่า นอกจากได้รู้ข่าวสารเหตุการณ์ต่างๆแล้ว ครูยังช่วยให้เด็กฝึกวิเคราะห์สาเหตุของพฤติกรรมที่ดีหรือไม่ดี มีคุณหรือโทษอย่างไร
ก็พฤติกรรมก็ดีขึ้น คือทุกวันเด็กต้องปฏิบัติตามศีล5อย่างแต่ว่าเราจะเน้นกิจกรรมแค่นั้นเอง สำหรับเด็กประถมในศีลคือพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ไม่ใช่ศีลคือข้อห้ามอย่างเช่นความตั้งใจความใส่ใจความอดทนการทำงานกับเพื่อนได้เป็นทีมอะไรต่างๆเหล่านี้ก็คือพฤติกรรมที่พึงประสงค์
ชีวิตการเรียนรู้ในโรงเรียน นอกจากการปฏิบัติตามศีลแล้ว เด็กๆจะคุ้นชินกับการตั้งสติก่อนทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิก่อนเข้าเรียน การพิจารณาอาหารก่อนเริ่มรับประทาน และมื้อเที่ยงทุกวันจันทร์ ทุกคนจะพร้อมใจกันกินอาหารมังสวิรัติ
อร่อยค่ะ
ทำไมวันนี้เราถึงไม่กินเนื้อสัตว์
เพราะว่าจะรักษาศีลหนึ่งค่ะ
ไม่ฆ่าสัตว์ครับ โดยไม่กินสัตว์ครับ
เรื่องยากๆอย่างการกินผัก การเล่นกับเพื่อนโดยไม่ทะเลาะกัน การแบ่งปันขนมหรือแม้แต่การนั่งหลับตาอยู่นิ่งๆ กลายเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตที่เด็กแม่จ้องทุกคนทำได้อย่างไม่ขัดฝืน เพราะได้เรียนรู้และเข้าใจแล้วในเหตุและผลของสิ่งที่ทำ
แล้วได้พิจารณาอาหาร แล้วก็ทำให้มีสมาธิมีสติใหม่ แล้วก็เรียนได้ดีครับ
ปัญญาเราก็จะเกิดด้วยอะค่ะ คือสมมุติเราคิดอะไรไม่ออกก็นั่งพักสัก5 นาที เดี๋ยวก็อ๋อคิดอันนี้ออกแล้วอันนี้ออกแล้วค่ะ
เพราะวิถีพุทธในโรงเรียนแม่จ้องนั้นคือวิถีชีวิต ทุกกิจกรรมยึดโยงไตรสิกขา คือศีลสมาธิปัญญาเป็นแก่น แล้วสร้างการเรียนรู้จากแกนกิจกรรมอันหลากหลาย โดยมีเป้าหมายอยู่ที่การสร้างคน เริ่มต้นสะสมความดีเล็กๆทีละน้อยทุกวันเด็กๆให้เติบโตเป็นไม้ใหญ่แข็งแรง ผลิดอกใบแห่งความดี ความงามในที่สุด
เติบโตข้างหน้าเราจะไม่เป็นคนก้าวร้าวค่ะ จะรักและสามัคคีค่ะ ไม่เอาเปรียบใครอะค่ะ